ที่ปาพี่ปีน้องๆเขามาตุย มาตุยหมากหลอดค่ะ หันเอาแก้วไหลสดกินหมากหลอด ตัวตัวหน่อเออนี่ค่ะตอนมันมีนี่ ตั้งไปดีต้นมันก็ไม่ง่ายค่ะตัว ตัวตอนไปมันเลย ทำให้ดีๆนี่นะตกลงไปนี่เด้หรือใจนี่เข้าไปเพียงในบ้านคลั่งเอาเดี๋ยวนี้ ต้นหมากหลอดต้นหมากหลอด หมากหลอดหมากหลอดหมากหลอด <laughs> กระโจดที่มาเพียวต้นมันไรนี่ นี่ค่ะ หมากหลอด ต้นหมากหลอดหมากหลอดค่ะ มามากินหมากหลอดสุกจอมกัน มันนั้นก็สุกดีแต่เนาะมันก็กำลัง เริ่มสุกมาไอ้ค่ะหน้าตาหมากหลอดก็ที่เป็นประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บจอมกันค่ะ ฮะ หลายๆอ่ะป้อนเนี่ย เนี่ยหลายๆอ่ะ กำซิงเออถ้าซิงไว้ปอกมาเอาจังก็ยังไร